สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับมิวค่ะ มิวพาทุกท่านมาชมบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ในโครงการที่น่าอยู่มากๆค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่า Baan Klang Muang S-SENSE ตากสินสาทรค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ร่มรื่นน่าอยู่แล้วก็เดินทางได้สะดวกสบายนะคะ ตั้งอยู่ที่แขวงบางค้อเขตจอมทองกรุงเทพมหานครค่ะ สามารถเข้าออกได้ทั้งจากถนนเทิดไทย แล้วก็ถนนราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น MRT สถานีบางหว้า หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้า BTS สถานีวุฒากาศค่ะ ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด Access ค่ะ มีกล้อง CCTV รอบๆ โครงการ และนอกจากนี้แล้วยังมีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่นะคะ เป็นสวนสาธารณะค่ะ แล้วก็มีเครื่องเล่นเด็ก และคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่ออกกำลังกาย และก็พักผ่อนได้ด้วย ยังมีคลับเฮาส์ค่ะ บริการลูกบ้าน มีทั้งฟิตเนส และก็สระว่ายน้ำให้ลูกบ้านได้ออกกำลังกายกันด้วยค่ะ รอบๆโครงการนะคะอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า ทั้ง Tesco Lotus Big C ค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับซีคอนบางแค และก็เดอะมอลล์ท่าพระอีกด้วยนะคะ โครงการนี้เรียกว่าสามารถเดินทางได้สะดวกสบาย จะเข้าเมืองออกเมืองก็ง่าย เอาเป็นว่าอยากให้ทุกท่านค่ะ ได้มาติดตามชมกันนะคะว่าในตัวบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ 99/116 ค่ะ อยู่ที่ซอย 8 ของโครงการ เป็นทาวน์เฮาส์ 3 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 1 ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 20 ตารางวา เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ โซนแรกที่เราจะเจอจะเป็นห้องรับแขกที่มีการ built-in ไว้บางส่วนแล้วนะคะ ทั้งชั้นวางทีวี และตู้สำหรับจัดเก็บของตู้โชว์ต่างๆ ค่ะ ที่ชั้น 1 มีการใช้พื้นที่ได้อย่างลงตัวค่ะ ด้านหลังของประตูบานสไลด์นี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันได และก็เป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้สะดวกเลยค่ะ เดินลึกเข้ามาด้านในของตัวบ้านจะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ ท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รับประทานอาหารก็ได้ค่ะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 6 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ และเดินลึกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่หลังบ้านค่ะ ที่จะมีประตูกระจกบานสไลด์กั้นพื้นที่ไว้นะคะ ท่านสามารถต่อเติมเพิ่มได้ค่ะ ทั้งการปูกระเบื้องแล้วก็การมุงหลังคา แล้วก็ยังสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการซักล้างได้ค่ะ และอีกมุมหนึ่งนะคะจะเป็นพื้นที่ห้องครัวค่ะ ซึ่งที่นี่มีการ built-in ภายในไว้ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้สำหรับจัดเก็บของต่างๆ ส่วน top ซิงค์ล้างจาน และก็ชั้นวางสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้น 2 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 ค่ะ โซนแรกที่เราจะเจอก็คือห้องเก็บของที่อยู่ใต้บันไดค่ะ และเดินถัดมานะคะก็จะพบกับห้องโถงค่ะ หรือว่าห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ ซึ่งมีการ built-in ชั้นวางทีวีไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หรือท่านใดที่จะ built-in ใหม่นะคะทำห้องนี้ให้เป็นห้องพระก็ได้ค่ะ ที่ชั้น 2 จะมี 1 ห้องนอนค่ะ ซึ่งเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน บ้านหลังนี้ทุกๆห้องค่ะ จะมีการติดตั้ง wallpaper ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาในห้องค่ะ คุณจะพบกับการ built-in ตู้เสื้อผ้า และนอกจากนี้ค่ะยังสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ 6 ฟุตได้สบายๆค่ะ และที่ห้อง Master Bedroom ยังมีประตูบานสไลด์ค่ะ ที่สามารถเปิดรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ และสามารถเดินออกไประเบียงบริเวณหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ ในห้อง Master Bedroom มีห้องน้ำในตัวค่ะ ที่มีขนาดใหญ่ มีการแยกพื้นที่เป็นสัดส่วนสำหรับห้องอาบน้ำแล้วก็ชักโครกต่างๆค่ะ ด้านในมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ ขึ้นมาที่ชั้น 3 จะมี 2 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้มีการ built-in ไว้บางส่วนแล้วค่ะ ทั้งชั้นวางทีวีนะคะ ท่านสามารถที่จะวางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มเติมได้ค่ะ ห้องนี้กว้างไม่แพ้ห้อง Master Bedroom เลยนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ 6 ฟุตได้สบายๆเช่นเดียวกันค่ะ และที่ห้องนอนนี้ก็ยังมีประตูหน้าต่างบานสไลด์นะคะ ที่สามารถเปิดออกไปที่ระเบียงบริเวณด้านหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งห้องนอนที่ชั้น 2 จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้ ภายในมีการ built-in ตู้เสื้อผ้า และก็ชั้นวางของไว้เรียบร้อยค่ะ ที่ชั้น 3 นะคะ จะมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ และก็มีการแบ่งแยกพื้นที่ให้เป็นสัดส่วน มีห้องอาบน้ำ และก็มีโซนแห้งค่ะ
การเดินทางไปยัง Baan Klang Muang S-SENSE สาทร-ตากสิน 2 เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระ จากนั้นเลี้ยวซ้ายไปบนถนนราชพฤกษ์ ขับตามทางไปอีก 1.6 กิโลเมตร จากนั้นเบี่ยงซ้ายไปเล็กน้อย จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่มาก ๆ เลยค่ะท่านผู้ชม ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายเราได้เลยค่ะ ทางช่องทาง Facebook J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมให้บริการที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้แล้วนะคะ เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ รวมถึงคอนโดมิเนียมด้วยค่ะ ในพื้นที่ทำเลศักยภาพ EP หน้ามิสภาทุกท่านไปชมโครงการไหน ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ